ทุ่มครึ่งวันนี้นะครับหน้าตาชั่งในศึกมวยดีวิถีไทยครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศทูปาเตมีนะครับก็ผ่านกันไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถือว่าผ่านไวไม่มีปัญหาเลยน้ำหนักแต่ละคู่นะครับก็มีมาลดบ้างแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปหน้าตาชั่งพร้อมมวยชอบมาฝากกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับในช่วงเที่ยงตรงนะครับก็มี1คู่ออเดอร์ไปก่อนนะครับทางพรายทีวีแล้วก็อีก5คู่นะครับผมที่เหลือนะครับก็ไปดูกันต่อนะครับทางช่อง 8 หมายเลข 27 นะครับผมก็ยิงยาวตั้งแต่เที่ยงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงครึ่งเลยแล้วก็ไปต่อกันที่ช่อง 7 เอาวันนี้ก็มีมวยรักมวยชอบเหมือนเดิมไปดูกันที่เปิดหัวเอาช่องหลักละกันนะครับเอาเข้าช่วงช่อง 8 ละกันเปิดหัวด้วยบินลาดินสอภูลสวัสดิ์เจอกับเพชรทองเล็กแป๊ะสาย 4 หรือว่าเพชรพิชิตยอภูมิประเทศพิชิตพีเคโอ้โหหลายชื่อมากแต่เห็นหน้าแล้วร้องอ๋อแน่นอนพิกัด124 ปอนด์นะครับ ก็คู่นี้ชกกันมานมนานแต่ก็ยังไม่เคยเจอกันสักทีวันนี้มาเจอกันไฟแรกนะครับผมด้วยจังหวะฝีมือเพชรทองเล็กเนี่ยต้นๆอาจจะดูดีกว่าแต่ปลายๆนะครับบิลาดินถ้าเกาะในอยู่ก็เป็นเรื่องเลยแม้แต่ล่าสุดบิลาดินทำให้เห็นแล้วว่าพอเจอมวยที่ครบเครื่องหน่อยจัดจ้านหน่อยอาจจะเข้าถึงลำบากนะเจอพงศิริไปก็ทำเอาไปไม่เป็นเลยผมก็ยังมองว่าต้นๆน่าเข้าเพชรทองเล็กไว้ซื้อขายละกันนะครับสำหรับฝีมือช่วงต้นๆเกม ส่วนคู่ที่2ครับพรศักดิ์เล็กสอสุวรรณรันนะครับเจอกับเพชรสามารถเมืองผาภูมินะครับ120 ปอนด์ ทางด้านเพชรสามารถก็มาถึงเวทีก่อนก็เกินนิดหน่อยนะครับก็ไปวิ่งมาแป๊บเดียวก็ผ่านเลยส่วนหน้าพรศักดิ์เล็กก็มาเกิน1ปอนด์ก็ไม่ใช่ปัญหาหน้าตายังสดใสเลยคู่ที่2นี่มีโอกาสไม่ครบยกเนี่ยผมให้ 70-80% เลยเพราะว่าเพชรสามารถก็เดินชนไม่มีตาอยู่แล้วเดินอัดเดินลุยส่วนด้านพรศักดิ์เล็กก็เป็นมวยบู๊เหมือนกันแต่ตัวเล็กกว่านะสไตล์มะขามข้อเดียวแต่ก็มีลูกหนักแรงแต่ชอบเอาหัวนำไปก่อนเพราะว่าล่าสุดก็แพ้แตกไปอ้าวคู่นี้เนี่ยโอ้โหไม่ใครก็ใครใครโดนใครหล่นมีโอกาสวูบวาบกันแน่นอนแต่ทีต่อทีผมยังชอบที่เพชรสามารถนะผมมองว่าลูกอึดลูกทนเนี่ยดีกว่าแล้วก็ด้วยความใหญ่ด้วยละกันนะครับ ส่วนคู่เอกในวันนี้ก็คือพงศิริสจพิชิตแบริวหรือว่าสสต้อยนะครับเจอกับเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมพิกัด 124 ครึ่ง ทางด้านเพชรไทยแลนด์มาถึงก่อนน้ำหนักก็มาขาดเลยก็ไปกินมาก็มาชั่งไปเกือบพอดีเลยนะครับส่วนทางด้านพงศิรินะครับมา 124.7 นะครับก็ไปเข้าห้องน้ำมาวิ่งแป๊บเดียวรอบ2รอบก็เรียบร้อยนะครับเพราะว่าข้างในเวทีตอนไม่ได้เปิดแอร์นี่อากาศอบอ้าวเหลือเกินก็เลยผ่านสบายคู่นี้ก็น่าสนใจตรงที่ก็ยังไม่เคยเจอกันนะครับเพชรไทยแลนด์ก็ข้ามศึกข้ามสายนะครับผมก็มาจากทีมงานพี่ยินดีก็มีลูก วงในเหนียวแน่นหนึบช่วงหลังก็มีฝีมือครบเครื่องส่วนหน้าพงศิรินะครับก็ตอนแรกก็เป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดแล้วก็เริ่มเสริมในเรื่องของฝีมือขึ้นมาอ้าวคู่นี้เนี่ยผมว่าจังหวะอาวุธเนี่ยทันกันแน่ๆก็ไปวัดกันที่แรงไปปลายอ้าวสำหรับคุ้นชินเวทีนี้บรรยากาศเวทีนี้ผมก็ขอเอียงไปที่พงศิริละกันนะครับถือหางเจ้าบ้านไว้ก่อนละกัน ส่วนคู่ที่ 4 ก็ฝากไว้นิดหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเสือภูเขากอเพชรสุทธิพงษ์เจอกับทรัพย์สยามปอนิยมเดชนะครับนิยมเดชานะครับคู่นี้ 124 ปอนด์คู่นี้ไม่เคยเจอกันนะครับผมรูปร่างเนี่ยก็จะไปอยู่ทางฝั่งของเสือภูเขา ส่วนทรัพย์สยามก็ได้ในเรื่องของลูกในเหนียวมาจากแดนใต้นะลูกบู๊ลูกสู้ดี แต่คู่นี้ความเล็กใหญ่ผมมองว่าเห็นผลเพราะว่ายังใหม่ๆทั้งคู่ ยังชอบที่ความใหญ่เสือภูเขาละกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะถูกจะแพงก็ต้องขอไปที่แดงไว้ก่อนละกันสำหรับเสือภูเขานะครับผมในวันพรุ่งนี้ซื้อตัวใหญ่ไป ฝากไว้ 4 คู่ทางช่อง8พรุ่งนี้นะครับก็มีเจ้าเพชรทองเล็กนะครับเพชรสามารถ พงศิริแล้วก็เสือภูเขานะครับผมรักและชอบและเชียร์เห็นเหมือนกันก็ตามกันมาได้ ส่วนใครจะสวนก็ไม่ว่ากันนะครับเป็นทัศนะส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ YouTube Muaythai2000 ด้วยรวมไปถึงเพจ Facebook Muaythai2000 นะครับเข้าไปคอมเมนต์เข้าไปพูดคุยใครอยากจะพูดอะไรใครอยากจะสื่อสารอะไรใครอยากจะมีเรื่องคับอกคับแค้นใจผลการตัดสินคู่ไหนเข้าไปพูดคุยกันได้ทางเพจ Facebook Muaythai2000 ชื่อเดียวนี้เลยใน YouTube นะครับผมอ่ะก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ไว้ก็พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ